สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านสมาชิกทุกท่านเลยครับ คลิปนี้เป็นสูตรแนวทาง3ตัวบน ชุดเดียว สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับคำนวณได้3งวดติด4ในงวดที่3สูตรนี้ครับได้825ครับออก852อันนี้จะเป็น4งวดแรกครับที่สูตรนี้เริ่มเดินคือในงวดที่ออก246นะครับ ซึ่ง2งวดนี้ สูตรมา3ตัวตรงนะครับงวดที่3ที่ผ่านมา สูตรนี้ได้825นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาคำนวณในชมกันสำหรับแนวทางงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568อันนี้เป็น CD ครับสูตรนี้เดินมาต่อเนื่องนะครับ3งวดติดนะครับ เป็นสูตรคำนวณ3ตัวบนชุดเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นแบบชุดเดียว เป็นสูตรใหม่นะเดินดี3งวดติดนะครับ CD งวดนี้เป็นงวดที่4ครับที่ผมจะมาคำนวณด้วยกันในคลิปนี้นะครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้ครับก็จะใช้ข้อมูลจากผลสลากจะเริ่มตั้งแต่ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 68 นะครับ ซึ่งจะนำผลของรางวัลที่1ในงวดที่ออก 507 392 เป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ โดยจะเริ่มจากสูตรที่ 1 กันก่อนนะครับ สูตรที่ 1 เป็นสูตร ปักหลักร้อยนะครับ ตัวเดียวนะครับ วิธีคิดใช้หลัก หมื่นบวกกัน4ครั้งบวกหลักหน่วยแรกบวกด้วย6คงที่ครั้งครับ6บวกได้12ครับหลักร้อยที่ได้ในงวดแรกคือเลข2ครับ ต่อมาครับสูตรที่2สูตรนี้วิธีใช้หลัก หมื่นบวกกับหลักพันครับบวกกับหลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้งครับแล้วก็นำบวกด้วย1คงที่ครั้ง ท่านผู้ชมมาลองคำนวณเทียบดูครับนำ7บวก6ได้13บวก1คงได้14ครับเอาเฉพาะตัวท้ายเป็นเลขเด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข4นะครับต่อมาครับแนวทางสูตรที่3เป็นสูตรตัวเดียวเด่นที่10หน่วยนะครับ แนวทางสูตรที่3สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่ครั้ง ส่วนนี้จะเป็นวิธีคิดของแนวทางทั้ง3สูตรนี้จะเป็นแบบตัวเดียวนะครับ5บวก7ได้12บวก18 18บวก8ได้26ครับบวกกันเลข6นี่คือ เลขเด่น10หน่วยครับตัวเดียวได้6นะครับ งวดแรกครับ3สูตรนี้นะครับคำนวณได้2 4 6นะครับ ผลออก ในงวดวันที่1 กรกฎาคม 68ครับ3ตัวท้ายของรางวัลที่1ออก2 4 6นะครับ สูตรในงวดแรกครับมา3ตัวตรงเลยครับ อันนี้คืองวดแรกครับที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ แนวทางในคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหา ชุดเด่น3ตัวแบบชุดเดียวนะครับ สถิติงวดต่อมานะครับงวดที่2ซึ่งจะใช้ข้อมูลจากในงวดที่ออก2 4 6เป็นตัวตั้งคำนวณนะครับเรามาดูในใบนี้กันครับผลของวัน1ในงวดวันที่1กรกฎาคมผลออก9 4 9 2 4 6นะครับ วิธีคิดแนวทางสูตรที่1สูตรนี้ใช้หลักหมื่นบวกกัน4ครั้งครับ นำบวกกับหลักหน่วยแรกบวกด้วย6คงที่ครั้ง6บวก1ได้7 7บวก6คงได้13ครับบวกกันเลข3นี่คือเลขปักหลักร้อยนะครับแนวทางสูตรที่1นะครับเด่นหลักร้อยนะครับ ต่อมาครับแนวทางสูตรที่2สูตรนี้เด่นที่10หน่วยครับจะเป็นแบบตัวเดียวสูตรนี้ใช้หลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้งครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่ครั้ง4บวก9ได้13บวกกัน21 22ครับงวดที่2สูตรนี้บวกกันได้2ครับต่อมาครับแนวทางสูตรที่3สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่น บวกกับหลักพันบวกกับหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับนำบวกด้วย8คงที่ครั้ง นำ9บวก4ได้13บวก9 22บวก4 26บวก8 3 34เอาเฉพาะตัวท้ายครับเลขกินตัวเดียวได้คือเลข4นี่คือสูตรหลัก10หน่วยนะครับ นำมาจับประกบชุด3ตัวได้3 2 4ในงวดวันที่16กรกฎาคมออก3 2 4นะครับ อันนี้จะเป็นสถิติงวดที่2นะครับ สถิติงวดต่อมานะครับงวดที่3ที่ผ่านมาเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ก็ใช้ข้อมูลในงวดวันที่16กรกฎาคมเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับวันนั้นออก2 4 5 3 2 4นะครับ ซึ่งวิธีคิดแนวทางสูตรนี้จะใช้ผล ของรางวัลที่1นะครับในการคำนวณหาเลขเด่นนะครับ โดยจะเริ่มจากสูตรที่1กันก่อนนะครับสูตรที่1สูตรนี้เด่นหลักร้อยครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับวิธีคิดแนวทางสูตรที่1สูตรนี้ใช้หลักหมื่นบวกกัน4ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยแรกครับแล้วก็บริเข้าคงที่ครั้งนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับนำ6บวกได้12บวก6คงได้18ครับ เอาเฉพาะตัวท้ายครับเป็นเลขเด่น ที่ได้ในงวดที่3คือ8ครับต่อมาครับแนวทางสูตรที่2สูตรนี้ครับวิธีใช้หลักหมื่นบวกกับหลักพัน บวกกับหลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้ง แล้วก็บริหนึ่งคงที่ครั้งครับ นำ4บวกได้9 9บวก2เป็น11 12ครับในงวดนี้ แนวทางสูตรที่2เป็นสูตรดิน10หน่วย ดิน2นะครับได้ตัวเดียวต่อมาแนวทางสูตรที่3ก็เป็นสูตรดิน10หน่วยตัวเดียวนะครับเรามาลองบวกเทียบดูครับสูตรนี้ใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่น บวกกับหลักพัน นำบวกกับหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งแล้วก็บริ8ของที่ครั้ง2บวก4ได้6 6บวก5ได้11 17บวก8คงได้25ครับฉะนั้นบวกกันได้เลข5ครับ ก็เด่นที่10หน่วยครับ ถ้าเรานำผลลัพธ์จาก3ตัวนี้มาจะประกบชุด3ตัวที่ได้คือชุด825ครับนี่คือสถิติงวดที่3ที่ผ่านมาแนวทางสูตรนี้คำนวณได้825ผลออก852ครับ เป็นสูตรใหม่เดินดี3งวดติดนะครับ อาจจะเป็นแบบชุดเดียวนะครับ ส่วนนี้ที่เองก็จะเป็นผลคำนวณได้ใน3งวดแรกที่ผ่านมานะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาคำนวณและไปชมกันเป็นงวดแรกนะครับสำหรับแนวทางสูตร3ตัวบนนำแบบชุดเดียว เรามาดูวิธีคิดสูตรที่1กันครับสูตรนี้ใช้หลัก หมื่นบวกกัน4ครั้ง บวกกันหน่วยแรกครับแล้วก็บวกด้วยคงที่4บวก6คงได้เท่ากับ0งวดนี้ครับสูตรที่1บวกกันได้0นะครับต่อมาครับแนวทางสูตรที่2สูตรนี้ครับใช้หลักหมื่นบวกกับหลักพัน บวกกับหลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้งครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่ครั้ง1บวก1ได้2 2บวกได้8บวก1ก็ได้9ครับ งวดนี้ สูตร2เด่นที่10หน่วยครับ ได้9ครับต่อมาแนวทางสูตรที่3สูตรนี้วิธีใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่น หลักพัน เป็น1มาบวกกันครับบวกกับหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับ8คูณ2ได้16แล้วก็บวก8คงที่อีกครั้งครับ นำ8บวก1ได้9 9บวก1ได้10บวก6 16บวก8คงได้24ตัดตัวหน้าออกไปครับจะเหลือตัวเดียวที่ได้ก็เลข4นี่คือแนวทาง10หน่วยตัวเดียวนะครับ2สูตรนี้เรียน10หน่วยครับ ชุดเดียวที่ได้คือชุด 0 9 4นะครับ 4 ที่งวดที่ 3 ที่ผ่านมาสูตรได้ 8 2 5 ครับงวดใหม่งวดนี้ คำนวณได้ 094ท่านผู้ชมลองพิจารณาเลยครับนี่คือสูตรคำนวณหา ชุดเด่น3ตัวแบบชุดเดียวนะครับ สูตรนี้เด่น3ตัวชุดเดียวเป็นสูตรใหม่นะครับ ในคลิปนี้ผมมาคำนวณดูเป็นงวดแรกนะครับ ถ้าถูกใจแนวทางสูตรนี้แคปภาพหน้าจอกันไว้ครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับเดินดี3งวดติดนะครับ เป็นสูตรใหม่ ลองพิจารณานะครับ นี่คือผลคำนวณได้งวดนี้ครับเด่น094นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ